วันนี้จะมาปลูกต้นคุณนายตื่นสายที่ว่าเด็ดไปเมื่อวานนะคะว่าจะรอดไหมนะคะ เด็ดไปเมื่อวานแต่ว่าก็วันนี้ก็ยังปลูกได้อีกนะคะ คือเมื่อวานเยี่ยวแล้วก็คือยังปลูกได้อีกนะคะ เพียงแค่เรารดน้ำเด็ดเมื่อวานยังปลูกได้ นะคะแล้วก็เราปลูกเสร็จก็คือรดน้ำปกติ เพราะต้นคุณนายตื่นสายมันจะอยู่ได้นานนะคะตึงเด็ดไปแล้วค่ะ เปรี้ยวต้นไม้อื่นนะคะตอนนั้นนี่ ตอนนี้ก็คือรดน้ำไอ้ตีดิน ไอ้จุ่มก่อนนะคะตัวปลูกไปแล้วก็ใจไม้นี่คือ ปักลงไปก่อนแล้วก็ ปลูกดอกคุณนายตื่นสายภายหลัง นี่จะเป็นดอกที่ชมพูนะคะที่ชมพูอ่อนๆ มีทั้งที่ชมพูอ่อนแล้วก็ที่ชมพูเข้มนะคะที่บ้าน อันนี้ก็ขั้นตอนถัดไปก็คือรดน้ำนะคะ